คุณผู้ชมวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดสมัครรับเลือกตั้งในระดับเทศบาลหลายแห่งนะครับซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอาจจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกจับตานะครับว่าน่าจะแข่งขันกันดุเดือดเพราะว่าที่นี่มีงบประมาณปีละกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทคุณภัสราจิกคำติดตามบรรยากาศอยู่นะครับคุณภัสราเชิญเลยครับ
ค่ะคุณเชอสารคะเรียกได้ว่าวันนี้มาตามนัดค่ะทั้งในส่วนของผู้สมัครลงชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่สี่คนนำทีมสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่อีกสี่ทีมเพื่อที่จะมาสมัครกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะแต่ละทีมก็มีการชูนโยบายที่แตกต่างกันไปค่ะตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศกองเชียร์ทีมผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะซึ่งเป็นไปอย่างคึกคักมีการต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจผู้สมัครหลังจากลงสมัครแล้วก็จับฉลากหมายเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยวันนี้ค่ะมีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลนครหาดใหญ่สี่คนค่ะมีการนำทีมผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลจากสี่ทีมด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่สามารถแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสี่เขตค่ะมีสมาชิกสภาเขตละหกคนนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้สมัครสมาชิกสภาที่ลงนามในนามอิสระมาร่วมสมัครด้วยหนึ่งคนค่ะ ส่วนผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่สี่คนนั้นประกอบด้วยหมายเลขหนึ่งค่ะ พลตำรวจโทสาครทองมุนีเจ้าของที่นั่งเดิมค่ะชูนโยบายทำงานต่อเนื่องทันทีและบอกด้วยค่ะว่ามี connection กับรัฐบาลกลางมีการวางเก้านโยบายห้าสิบสามโครงการซึ่งทั้งหมดมาจากเสียงประชาชนในพื้นที่ค่ะ ขณะที่หมายเลขสองค่ะนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือว่าปลัดแป้นค่ะซึ่งอยู่ในแวดวงการเมืองท้องถิ่นเคยเป็นผู้สมัครแข่งขันหลายสนามค่ะเดินหน้าวางแผนลงพื้นที่มานานกว่าสองปีทีมนี้ชูนโยบายสวัสดิการเน้นด้านสุขภาพแล้วก็ด้านการศึกษาเป็นหลักค่ะ
จะได้เห็นโรงพยาบาลของคนเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งปลัดแป้นเน้นนโยบายเทศบาลสวัสดิการ ดูแลทุกคนในเทศบาลดุจพี่น้องตั้งแต่เกิดยันตาย หาดใหญ่เรายังมีปัญหาเรื่องการเป็นอยู่โรงพยาบาลการเข้าถึงการศึกษา การเรียนต่างๆนะครับ
เป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมี connection กับรัฐบาลกลาง ซึ่งผมได้เตรียมความความพร้อมหมดแล้ว เมื่อเข้ามาหลังวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาที่ที่จะถึงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยผมจะเริ่มดำเนินการทำทันทีและทำต่อไปเพื่อพัฒนาหาดใหญ่ไปสู่เมืองแห่งอนาคตให้ได้ในในความตั้งใจของผม
ส่วนหมายเลขสามค่ะนายพีรวุฒิวิชัยดิษฐกีรติการหรือว่าบ่าวพีค่ะเน้นย้ำว่าเป็นคนรุ่นใหม่ขายความสดใหม่แต่ก็มีประสบการณ์และมีทีมงานที่เชี่ยวชาญโดยจะเร่งแก้ปัญหาจราจรในพื้นที่เป็นอันดับแรกค่ะส่วนหมายเลขสี่ค่ะพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลหรือว่าผู้การชาติค่ะผู้สมัครที่ลงสมัครเลือกตั้งมาต่อเนื่องหลายสนามเช่นเดียวกันครั้งนี้ชูนโยบายกระจายอำนาจจัดสรรงบประมาณให้ชุมชนดำเนินการเองเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของชุมชนค่ะ
กระจายอำนาจและกระจายการเงินการคลังเนี่ย ให้คนในหาดใหญ่เนี่ย ได้มีส่วนร่วมให้มากที่สุด ที่สำคัญก็คือในเรื่องของชุมชน เรามีร้อยสามชุมชนเนี่ย เราก็จะต้องให้งบประมาณเขาไปคิดเองทำเองเขาไปบริหารจัดการกันเอง
ครับคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรและการขนส่ง เราจะวางโครงสร้างใหม่เลยโดยใช้เทคโนโลยีมาเกี่ยวข้อง รวมถึงจะขอความร่วมมือกับพี่น้องคนหาดใหญ่ทุกคน เมื่อเรามีเทคโนโลยีแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือวินัยการจราจรของเราจะต้องควบคู่ไปกับเทคโนโลยีด้วยครับ
สำหรับเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะมีงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมากถึงปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะแต่ว่าในส่วนนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่ามีงบประมาณสำหรับพัฒนาพื้นที่เพียง สองร้อย ล้านบาทค่ะ ค่ะและที่ดิฉันยืนอยู่นี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณการที่เปิดรับสมัครให้มีสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาสมัครในส่วนของทั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะตอนนี้อาจจะดูเงียบเหงาเพราะว่าคนที่มีการเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ได้ลงทยอยกันสมัครกันมาทั้งหมดแล้วค่ะแต่ว่ายังคงต้องติดตามค่ะว่าหลังจากนี้จะมีผู้สมัครอิสระเข้ามาสมัครเพิ่มเติมมากน้อยเพียงใดค่ะคุณเชอสารค่ะ
ครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณภัสราครับ